เย้ ตัดผมกันจ้า ผมก็คือมันไม่ไหว
เกาสบายมากเลย
เการะบาย
เฮ้ยน่ารักอะสีเขียว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน vlog อีกแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าห่างหายจากการถ่าย vlog มาสักพักนึงเลยนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่ไปทำคอนเทนต์แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากๆที่ทำในช่วงนี้แล้วก็ยุ่งมากๆนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีเมาท์มอยใน vlog นี้ด้วยว่าเฮ้ยแบบเรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ในชีวิตที่แบบเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้ก็คือจะมาเป็น a day in my life อีกแล้วนะคะ ก็จะพาไปดูว่าเฮ้ยวันนี้เราทำอะไรบ้าง เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างกิจกรรมแน่นนะคะ แน่นมากๆเลยแหละ อย่างแรกเลยคือเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน เพราะว่าหิวมาก แล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดผมนะคะ คือผมนี่ก็คือแบบ มันไม่ได้แล้วว่าทุกคนเห็นปะ คือมัน อันนี้ก็คือสภาพที่ไม่ได้สระมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำผมอยู่แล้วเนาะ แต่คือแบบมันยาวแล้วมันก็น่าเบื่อนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนลุคอะไรอย่างงี้ แบบมันเบื่อเบื่อแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็สีผมก็คือไม่ได้แล้วเห็นไหมว่าแบบโคนก็คือครึ่งหัวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปตัดผมแล้วก็อาจจะดูก่อนว่าแบบจะทำสีผมไหมอะไรยังไง เพราะว่าอาจจะไม่ทัน โอเคมา OOTD กันบนรถเลยละกัน แว่นนะคะของเลโซล่านะคะ แล้วก็สร้อยของวาริเชนนะคะ เสื้อของ VGS นะคะ แล้วก็กางเกงก็กางเกงหนังของชีอินตัวนี้ชอบมากใส่โคตรบ่อยอะแล้วก็วันนี้ ใส่จอแดน แล้วก็กระเป๋าก็เฟนดีนะคะ อันนี้เป็นวินเทจซื้อมานานแล้ว วันนี้ก็เป็นลุคง่ายๆ สบายๆ ไปตัดผมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้ว เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันที่ไลบรารีก่อนนะคะ ไลบรารีก็คือร้านที่อยู่ข้างๆ ร้านตัดผมที่เราจะมาตัดวันนี้นะจ๊ะ เพราะว่าหิวมาก ไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็คือที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีข้าวแกงเขียวหวาน แล้วก็มีข้าวหมูสับน้ำเดียวของแฟนแล้วก็มีปูห่อฟองเต้าหู้ไม่เคยกินเลย แล้วก็อันนี้เขาบอกเป็นชาเขียวอะไรสักอย่าง อันนี้น้ำ
หอมเหมือนนี้
ของแฟนเรา rose milk รวมก็610 บาท ที่นี่ก็คือมีทั้งแบบ ข้าว แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่ากาแฟอะไรเงี้ย แล้วก็อันที่เป็นวอฟเฟิลที่ดังๆ น่าจะทุกคนน่าจะเคยเห็นปะที่มันจะเป็นวอฟเฟิลแบบตาข่ายแล้วก็เป็นสีเขียวอ่ะอันนั้นที่ดังๆอ่ะก็คือของไลบรารีนะคะ ก็จะมาตัดผมที่ adaysalon นะคะ <laughs> ก็ร้านอยู่ข้างๆตรงนี้เลย แล้วก็กินข้าวตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปตัดตอนบ่าย 2เพราะว่านัดไว้บ่าย 2แต่ว่าหิวมากก็เลยต้องกินก่อน เดี๋ยวจะไปนอนแบบท้องร้องให้เขาได้ยินตอนสระผมแล้วมันก็แบบอายไงว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ ไม่น่ากินอ่ะ ไหนชิมซิว่าอร่อยไหม คำใหญ่มาก อร่อยไหม อร่อย ว่าร้อน ดูอร่อย ตัดผมกันจ้า ผมยาวจะตัดเป็นผมสั้นนะคะ ตัดผม
ขึ้นเขียงนะครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ๋ค่ะ
พี่ เกาสบายมากเลย <laughs> หนูเคิร์มมากเมื่อกี้ลืมถ่ายเลยเคิร์ม
เราระบาย รอบหน้าต้องมาทำดีท็อกแล้วล่ะ
เลย
เย้ ไม่ตัดสั้นมาแค่ไหน
ไม่เคยตัดเลยค่ะ
ไม่เคยตัดสั้นเลยเหรอในชีวิตเหรอเฮ้ยไม่ได้เนี่ยคนเราเกิดมาต้องผมสั้นก่อน
ใช่ ไม่เคยตัดเลยอะค่ะกลัวหน้าไม่รอด หนูกลัวหัวลีบด้วยตอนแรก แบบอุ้ยผมหนูบางอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันหัวรีบนี่แหละสวย
ใช่ไหม ติดเลย
ใช่
ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งเราเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเสียแล้ว
ได้แล้ว
สุดยอด
คือต้องหักหางหักหลุมแล้วนะแล้วก็ระบาย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จ ร้อนค่ะต้องข้างใบขึ้นรวบนะคะ
สุดยอด ตรงกริปตรงกริป
โดนรวบต้องหนึ่ง
ที่ตัดทั้งวันงง
ใช่
อันนี้คือถ้าหนูอยากเซ็ตให้ตรงนี่หนูต้องหนีบ
หนูหนีบตรงที่ปลายอย่างเดียวหนูจะม้วนเป็นลอนก็สวยหนูจะแบะออกให้มันเป็นเป็ดก็ได้สามทรง
ดูผมหนา
ใช่ไหม
ดูผมหนา
โอเค
ตัดบอด
อยากรู้ หนูไม่ได้ห้ามพี่เลย
I love it.
อันนี้เป็นไงคะ เดี๋ยวเช็ดผมแป๊บนึงนะคะ
เป็นการตัดผมสั้นครั้งแรกที่เร็วที่สุด
อะไรนะ
เป็นการตัดผมสั้นที่เร็วมาก
โอ้โหผมมีนิดนึงเองไม่ต้องนาน
Al lado de mí, cuidando nuestro amor con tus ojos y tus besos maravillosos solamente por mí. Nunca me dejarás, eres mi otra mitad, mi corazón.
อืม
สวย
โอเคนะชอบไหม
ชอบมากสวยค่ะดูผมหนาแบบงง
ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าไว้ตัดผมสั้นแล้วผมจะดูบาง แต่จริงๆแล้วคือตัดผมสั้นผมจะดู เนื้อผมจะดูเยอะกว่าไว้ผมยาว เพราะผมยาวเวลามันยาวมากๆไปมันก็จะไม่
อืม
สวยงาม
ขอบคุณนะคะ มาได้
เป็นไง
น่ารักอ่ะน่ารัก
สวยค่ะ
จริงเหรอ พูดไป
ไม่จริง
ตัดกับพี่โอ
ทำไมครับพี่โอ
พี่โอไปแล้ว
<laughs> ชอบไหม
ชอบดูผมหนามากเลย ผมหนากว่าที่คิด
Yeah. Baby, you might need a seatbelt when I ride it. I'ma leave it open like a door, come inside it. Can you stay up all night, all night?
เย้กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ตัดผมที่ adaysalon เนี่ยเราก็เลือกตัดกับพี่โอเนาะก็ดู reference มานะคะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราอยากลองตัดผมทรงอะไรแบบนี้ดูบ้าง ซึ่งตอนแรกก็คือไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่า <laughs> เป็นคนที่ไม่เคยตัดผมสั้นแบบสั้นขนาดนี้นึกออกปะคือสั้นสุดของเรามันก็ยังมีความแบบ ปะบ่าอะไรเงี้ยมันก็ยังมีความยาวอยู่นะ แต่อันเนี้ยคือสั้นจริงๆ แล้วก็แบบตรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชอบมากๆนะคะ รู้สึกว่าเปลี่ยนลุคไปเลย พอตัดผมสั้นเรารู้สึกว่าผมมันหนาขึ้นอะไรเงี้ยตอนแรกอ่ะค่อนข้างกังวล เพราะว่าเราเป็นคนที่ผมเส้นเล็กเนาะเราก็กลัวว่าตัดแล้วผมจะดูลีบไหมดูน้อยอะไรเงี้ยแต่พอตัดผมสั้นแล้วปรากฏว่า ผมดูหนากว่าตอนไว้ผมยาวอีก แล้วก็ดูแบบเป็นทรงที่สวยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากได้ตรงมากๆแบบเนี้ยก็คือต้องหนีบต้องเซ็ตมันนิดนึงเนาะผมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้พี่โอบอกมาว่าบางคนอาจจะแบบพอตัดออกมาแล้วอาจจะเป็ดออกหรืองุ้มเข้ามันก็คืออยู่ที่ผมแต่ละคนเลย แต่ว่าถ้าอยากได้ตรงหรืออยากได้เป็นทรงเนี่ยก็ต้องเซ็ตเอา แต่คือโดยรวมก็คือชอบมากประทับใจ คือเรารู้สึกว่าผมมันก็ดูตัดง่ายๆนะ แค่ตัดตรงแต่ว่าไม่รู้ทำไมตัดออกมา เรารู้สึกว่าเป็นทรงที่แบบ สวยอะคือพี่โอทำได้ไงวะ ใช่ไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากตัดอะไรเงี้ยก็ไปตัดได้ที่ adaysalon นะคะ พี่โอเขาน่าจะตัดวันหนึ่งเป็นร้อยหัวแล้วอะเอาจริงๆ คือตัดเร็วมาก แล้วก็โปรมากๆ คือตัดออกมาแล้วแบบตรงกริบ ทุกเส้น ทุกเส้นนะ ก็คุ้มค่ากับราคานะคะ แล้วก็สระผมก็คือเกาผมสบายมาก คือเคลิ้มแบบจะหลับอยู่แล้วอะไรเงี้ย บรรยากาศร้านก็ดีอะไรเงี้ย พี่โอก็ใจดี ก็เป็นการตัดผมที่ประทับใจมากๆนะคะ คือเราตัดผมมาค่อนข้างหลายร้าน ร้านดังก็เยอะ เราก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อวยนะ แต่ก็รู้สึกว่าอเดแบบดีจริง ๆ ในความคิดนะ ตั้งแต่ตัดมาอะไรเงี้ย ในเรื่องของแบบทุกอย่างเลย การบริการอะไรต่างๆนานา บรรยากาศร้านอะไรเงี้ย ก็คือง่าย แบบชิลๆอ่ะ ก็ทรงนี้ก็คือเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าชื่อทรงอะไร <laughs> ก็คือเอารูป reference ให้เขาดูเฉยๆเลยว่าหนูอยากตัดทรงนี้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ราคาที่ตัดมาก็คือ 1,200 บาทนะคะ ตัดกับพี่โอ ถ้าเกิดว่าตัดกับช่างคนอื่นในร้านก็น่าจะ 700 บาทมั้ง น่าจะใช่นะ ก็ลองโทรถามจองคิวอะไรได้เลยนะคะ ที่ adaysalon ไม่ได้ส่วนอะไรจากเขาลองจ่ายเองทุกอย่าง แต่ว่า <laughs> อยากมารีวิวจริงๆ เพราะว่าก็แบบชอบแล้วก็เป็นแบบ ลุคใหม่ไหม ผมทรงใหม่ <laughs> ไม่ชินปะ แต่ตอนนี้เราจะรีบไปที่ Made by Legacy นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันว่า จริงๆเราไปงานนี้เพราะว่าเราจะไปตามหาของ ยังไม่บอกเนาะว่าแบบเป็นของอะไร เพราะยังไม่ได้เล่าโปรเจกต์ลับก็เดี๋ยวจะพาไป
ฟังกัน
ดูเดินดูบรรยากาศงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่างานมันจะเป็นงานที่แบบขายของวินเทจ ก็คือมีแบบว่าเท้ากระเป๋าอะไรที่เป็นวินเทจอะแต่ว่าหลักๆที่เราจะไปดูก็คือเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ไอ้เชี่ย
ก็เผื่อจะได้อะไรจากงานนี้เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Made by Legacy นะคะ แล้วก็อยู่ที่โซนแต่งบ้านแล้ว ซึ่งร้อนมาก <laughs> ร้อนมาก คือเหงื่อแตกอะส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า มีของกินอะไรเงี้ย แต่ว่าโซนของแต่งบ้านก็จะเล็กหน่อย เก้าอี้แบบเหมือนเก้าอี้ผู้กำกับอะ
เฮ้ยน่ารักอะสีเขียว
สีเขียวน่ารักเนาะ
เออถ้าเป็นผู้กำกับจะซื้อไว้ใช้ นั่งเก้าอี้ตัวนี้เท่านั้น
สีเหลือง สีส้มสีส้มสีส้ม
สีส้ม
อุ้ยสีแดง
หุยสีแดงหุยสีแดงสีส้มสีเหลือง <laughs> สีอะไร
เป็นสีน้ำเงิน
อืมสวยอ่ะ
สวยปะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายในงานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันร้อนมากอะแล้วก็คนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างงี้เนาะรวมๆก็คือมันก็จะเป็นงานที่แบบขายของวินเทจอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์นี้แนวๆนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า ปีหน้าเขาก็น่าจะมีจัดอีกนะคะ ก็รอติดตามได้ใน IG แบบของ Made by Legacy เลย เราชอบงาน Made by อย่างหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าคนที่มางานทุกคนแต่งตัวดีหมดเลยเนาะคือเหมือนแบบมีสไตล์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ feel มันเหมือนแบบเราไปเดิน flea market อะไรอย่างงี้ที่ต่างประเทศอะคือทุกคนแบบเป็นอิสระมากๆ แบบอยากจะใส่อะไรก็ได้ แล้วก็แบบมีสไตล์ที่ชัดเจนคือเป็นกลุ่มคนที่แบบชอบอะไรวินเทจชอบอะไรแนวๆนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ feel มันดีอะ mood อะไรเงี้ยมันดีโปรเจกต์ลับนะคะ <laughs> ก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็ ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ ก็คืออย่างที่เคยเมาท์มอยกันไปในคลิปก่อนๆว่าเราอ่ะเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสแหละที่จะได้ทำงานประจำแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้เลือก โอกาสที่จะได้เข้าไปทำงานประจำนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือต้องบอกก่อนว่าในชีวิตเราเนี่ยผ่านงานประจำ มาเยอะมาก อาจจะมีคนที่เยอะกว่าเรานะ แต่สำหรับเราเราคือเรามองว่าเยอะแล้วก็คือตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยก็ตีไปประมาณ 4-5 งานได้แล้ว เปลี่ยนออฟฟิศมาเนี่ย 4-5 ที่ได้แล้วนะคะ เพราะเหตุผลอะไรก็ขอไม่พูดถึงเยอะ เอาเป็นว่ามันไม่ได้ อยู่แล้วมีความสุขไม่ได้ happy อะไรอย่างนี้ ก็เลยโอเค ออกมาทำงานเป็นแบบเหมือนเป็นงานที่อารมณ์ work from home นิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำต่อ เพราะว่าเหมือนทางแบรนด์เขาก็มีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยที่แบบ อาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกันต่อแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ออกมาโอเค พอออกมาเนี่ยเราก็มีโอกาสที่แบบจะได้ทำงานประจำแล้วนะ จะได้ทำงานกับคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำนะคะ คือมานั่งคิดนอนคิดแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะเราอะเป็นคนที่มีสิ่งหนึ่งที่อยากทำมานานมากๆแล้ว คือถามแฟนได้ว่าเคยพูดกับแฟนไว้นานมากแล้วว่าอยากทำสิ่งนี้มานานมาก แล้วก็เป็นคนที่อยากมีแบบธุรกิจเป็นของตัวเอง เอาง่ายๆเลยคือเป็นคนที่ชอบเป็นเจ้านายตัวเองอะสิ่งที่เราอยากทำก็คือสตูดิโอถ่ายภาพนะคะ ก็เลยคิดว่าตัดสินใจแล้วว่าเราเนี่ยจะไม่ทำงานประจำแต่ว่าจะออกมาทำสตูดิโอถ่ายภาพก็คือออกมาทำเป็นธุรกิจของตัวเองแล้วนะคะ จะเปิดเป็นสตู ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยตื่นเต้นแล้วก็ใหม่สำหรับเรามาก เพราะว่าเราไม่เคยทำแบบธุรกิจที่ใหญ่ขนาดนี้นึกออกปะสำหรับเราเรามองว่าใหญ่นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องใช้เงินลงทุน มันไม่ได้ง่ายที่ทุกคนคิดนึกออกไหมว่าเฮ้ยก็แค่หาที่มาแล้วก็แบบทำเป็นสตูก็จบแล้วป่ะแต่จริงๆ คือมันมี detail มันยากมันอะไรมากกว่านั้นเยอะทั้งสถานที่ location แสงโหคือมันประกอบไปด้วยสิ่งที่แบบเยอะมากๆนะคะ พอได้มาลองทำเองก็รู้สึกเลยนะว่าโหแบบเราต้องโตขึ้นมากๆจากเรื่องนี้เนาะวันนี้ก็คือมาเล่าให้ฟังกรุบกริบแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ยังไม่ได้มี detail อะไรเยอะแต่ว่าก็อยากจะมาเป็นแบบเหมือนเป็นกำลังใจละกันสำหรับคนที่อาจจะแบบว่าเฮ้ย ทำงานอยู่หรืออะไรแล้วมันไม่ได้ happy ขนาดนั้น หรือมีสิ่งที่จริงๆเราอยากทำว่ะหรืออะไรเราเข้าใจนะเอาจริงๆเรื่องพวกนี้มันพูดยากเพราะจริงๆมันละเอียดอ่อนมากเราก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าบางคนอาจจะมาพูดก็ได้ว่าเฮ้ยต้นทุนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันปะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่เราก็อยากบอกว่าเราก็ไม่ได้มีต้นทุนเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องพยายามมากๆเหมือนกันแต่เราเชื่อว่าการเลือกทำสิ่งที่มีความสุขคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเพราะเรารู้สึกว่าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งแล้วอะเราควรเลือกทำสิ่งที่มีความสุขอะนึกออกปะเราควรเลือกทำสิ่งที่เราอยากทำและเป็นความฝันของเราแล้วถึงตอนนั้นเราจะมี passion เว้ยเราจะทำมันได้ดีถ้าเราเลือกทำอะไรที่เรามีความสุขจริงๆแล้วแบบเรารู้ตัวว่าเราชอบอันเนี้ยเราอยากทำอันเนี้ยเราจะมี passion ที่แรงกล้ากับมันมากแล้วเราจะทำโดยที่ไม่ได้หวังอะไรมากอะแล้วการที่พอเราไม่หวังอะไรมากเนี่ยบางทีมันจะมีอะไรดีๆมาเองอันนี้เราเชื่อนะอย่างทำ YouTube อย่างเงี้ยเราพูดเลยว่าเราก็ไม่ได้เก่งนะไม่ได้แบบโหเป็นคนดังอะไรหรอกแต่เราก็แบบเหมือนมี passion อยากทำวิดีโออะไรเงี้ยนึกออกปะอยากแบบลองตัดต่ออยากลองทำแต่เราไม่ได้คาดหวังสูงว่าเฮ้ยวันนึงเราจะต้องแบบโคตรดังเลยมีคนมาจ้างงานอะไรมันอาจจะไม่มีเลยก็ได้แต่ว่ามันเป็น passion ของเราว่าเฮ้ยเราอยากทำว่ะอยากแบบเราก็ได้ฝึกด้วยได้ฝึกตัดวิดีโอได้ทำอะไรได้มี skill มากขึ้นแล้วก็ได้แบบอาจจะมีคนชอบไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยก็มาติดตามมารู้จักกันได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเนี่ยแหละพอมาเป็น passion อะเราจะทำโดยไม่รู้สึกเหนื่อยกับมันเกินไปแล้วก็ไม่คาดหวังกับมันมากเกินไปและมันก็จะมีอะไรดีๆมา แล้วก็มีความสุขด้วยคืออาจจะแบบเอ้ยวันหนึ่งอาจจะฟลุกๆได้งานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือถึงไม่ได้งานก็อาจจะมีคนมาติดตามมารู้จักเรามากขึ้นเราก็เหมือนได้เอ้ยได้รู้จักคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรดีๆโอเคก็เดี๋ยวไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปทำธุระก็คือจะไปโฮมโปรแหละ <laughs> ไปแล้ว